สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรหรือกัมพูชา ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมีมาเนิ่นนานตั้งแต่สมัยเขาพระวิหาร หรือจริงๆอาจจะนานกว่านั้นก็ไม่ทราบนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของปมในใจเขาก็ได้ แต่ว่ามันมาปะทุอีกครั้งจากเรื่องของกุนขแมร์จริงๆก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วง สองพันสิบแปด นะครับมีเรื่องโขนแล้วก็ยืดยาวมาเป็นกุนขแมร์ในซีเกม ซึ่งตรงกุนขแมร์ซีเกมเนี่ยปะทะเดือดกันก็คือปะทุเดือดมากๆไหนจะเรื่องของกรณีสุวนันท์คงยิ่งที่โดนทางฝ่ายไอทาง ไอ โอ เขมรนะครับก็คือเขมรเขาบิดเบือนว่าสุวนันท์พูดอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆที่เราไม่ได้สุวนันท์เนี่ยไม่ได้พูดอะไรเลยมันมีหลายเรื่องหลายราวนะครับซึ่งตรงนี้นะครับแน่นอนล่าสุดเลยทางเรื่องของกุนขแมร์อาจจะเบาไปบ้างแต่ที่หนักณตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการเคลมวัฒนธรรมเรื่องอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานแล้วก็หนักณตอนนี้ก็คือชุดไทยเลยทีเดียวนะครับไม่หยุดไม่หย่อนหลายคนก็อาจจะงงว่าเอ๊ะทางเขมรเนี่ยเป็นอะไรกับไทยนักหนาเนี่ยเหมือนจะจะพยายามชิงดีชิงเด่นหรือจะพยายามเคลมตลอดเลยว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของประเทศมาก่อน <laughs> ก็คือเหมือนกับว่าอาณาจักรของเขาเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทยมาก่อนแต่ว่าไปไปมาๆยังไงก็ไม่ทราบนะครับคืออาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนจะจงเกลียดจงชังแล้วก็เหมือนไม่ชอบอาจจะมีทัศนคติในแง่ลบมีความคิดในเชิงลบต่อคนไทยหรือว่าอะไรหรือเปล่าก็เราก็แน่นอนนะครับว่าปัญหาเนี่ยมันคงไม่จบก็ต้องบอกว่าเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านมันจะเป็นประมาณนี้ครับไม่มีอย่างเช่นไทยญี่ปุ่นญี่ปุ่นเกาหลีอะไรประมาณนี้เขาก็อาจจะมีประเด็นที่ไม่ถูกกันหรือญี่ปุ่นจีนหรือเกาหลีจีนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรต่างๆเนี่ยคือด้วยความที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านมักจะมีกระทบกระทั่งกันง่ายทุกที่นะครับหรือจะเป็นทางฝั่งอินเดียปากีสถานอะไรประมาณนี้มันก็จะมีเห็นและอันนี้อย่างของเราเนี่ยก็จะเป็นไทยเขมรหรือไทยกัมพูชานี่เองรวมไปถึงไทยลาวเนี่ยก็มีประเด็นเช่นกัน คือแน่นอนนะครับว่าอยู่ๆเขาคงไม่มาหมั่นไส้เราหรืออะไรอะไรอย่างนี้หรอกแต่แล้วก็มันก็ต้องสืบเรื่องยาวไปถึงเนิ่นนานตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์เก่าก่อนเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อที่ว่าคนไทยจะได้รู้นะครับว่าคนกัมพูชาเนี่ยเขาอาจจะไม่เคยคิดดีกับเรามาก่อนถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาทำงานในเมืองไทยหรือว่าอะไรก็ตามแต่ว่าเขาก็ไม่เคยคิดในแง่ดีอาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรืออาจจะเป็นหลายส่วนก็คือเราจะต้องแยกเป็นคนๆไปบางคนอาจจะดูทำดีกับเราแต่ไม่รู้เขาคิดยังไงกับเรานะครับยิ่งเข้ามาทำงานในไทยคือผู้ที่ผมพูดเนี่ยก็อยากจะบอกว่าคนไทยว่าก็คนคนกัมพูชาหลายคนเขาก็อาจจะยังคิดอย่างนี้อยู่แต่ก็ไม่ไม่แน่เหมือนกันว่าอาจจะมีคนกัมพูชาหรือคนเขมรที่เขาอาจจะแบบว่ารู้ข้อมูลทุกอย่างแล้วก็ไม่ไม่บิดเบือนแล้วก็ยอมรับความจริงแล้วก็อาจจะชื่นชมคนไทยก็มีนะครับมีเหมือนกันคนเขมรหรือคนไทยที่ ชื่นชมคนไทยและที่ไม่ชื่นชมก็มีส่วนคนไทยที่ชื่นชมคนเขมรก็คงจะมีบ้างแหละแต่แต่โดยรวมเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวเก่าๆว่ามันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าผมก็เข้าไปดูในพันทิปนะครับเขาก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ว่าเอ๊ะทำไมคนกัมพูชาถึงมีความคิดในแง่ลบกับคนไทย แน่นอนนะครับว่าก็มีการแสดงความคิดเห็นแล้วก็มีคนที่ยังมาปั่นเหมือนเดิมแต่ว่าจะมีคอมเมนต์หนึ่งสรุปดีมากๆเขาก็บอกว่า เขมรเป็นชาติที่ มีปมด้อยเพราะว่าเขาเชื่อของเขาย้ำนะครับว่าเชื่อของเขาเขาเชื่อของเขาเองว่าในอดีตเขาเคยเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแถบนี้จนกลายเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในคาบสมุทรอินโดจีนก็เลยต้องพยายามหาอะไรเสริมจุดเด่นให้ตนเองนี่คือข้อแรกข้อสองการเสริมจุดเด่นซึ่งการเสริมจุดเด่นที่ดีก็คือยกประเพณีวัฒนธรรมอะไรที่สวยงามกว่าเป็นของเขมรทั้งหมดเพื่อที่จะได้ยกฐานะว่าตนเองเป็นผู้สร้างวัฒนธรรมความเจริญของดินแดนแถบนี้พยายามสร้างเรื่องต่างๆขึ้นมาเชิดชูตนเองว่าเป็นเจ้าของวัฒนธรรมผู้มีประวัติศาสตร์เก่าแก่และยิ่งใหญ่ที่สุดในแถบนี้ก็ดูเข้าเขานะครับ สาม อีกอย่างคือเขมรต้องการแสดงฐานะเหนือกว่าประเทศอื่นๆในการหาเรื่องประเทศข้างเคียงและแอบอ้างนู่นนี่ตลอดและในฐานะที่เขมรเคยตกเป็นประเทศราชของไทยเป็น ประเทศไทยก็ เลยตกเป็นเป้าหมายหลักในการเอาชนะของเขมรซึ่งเขมรคิดว่าเอาชนะประเทศไทยได้แล้วยิ่งพอใจเพราะรู้สึกว่าตนเองยิ่งใหญ่กว่าสามก็คือรู้สึกว่ายิ่งใหญ่สามารถเอาชนะประเทศใหญ่กว่าได้ สี่ อะไรอะไรก็อ้างเป็นของเขมรไว้ก่อนไม่ได้ไม่เป็นไรถ้าต่างชาติเชื่อว่าเป็นของเขมรนี่เขมรได้ประโยชน์แน่ๆอย่างกรณีชุดไทยนี้สงสัยไม่รู้ว่าเริ่มเชื่อบ้างหรือยัง ห้า อินเดียไม่มีโขนดนตรีปี่พาทย์โขนไม่มีในอินเดียท่าโขนเป็นท่าพื้นเมืองของเอเชียอาคเนย์ไม่ใช่อินเดียแถบนี้คือก็โดยก็อันนี้นะครับเขาบอกแถบก็แถบนี้ได้รับอิทธิพลรามายณะ แล้วคิดแสดงเพื่อยอพระเกียรติกษัตริย์โดยต่างฝ่ายต่างพัฒนาไปในแบบของตนนี่คือประเด็นของโขน คือต้องบอกว่าแถบนี้ได้รับอิทธิพลจากรามายณะมาทั้งนั้นแล้วก็พัฒนากันไป ท่าโขนก็คือเราก็พัฒนาของเราประมาณนี้นะครับ ข้อที่หกเขาก็บอกว่า ว่ากันจริงๆโขนดั้งเดิมเป็นวัฒนธรรมร่วมกันของภูมิภาคครับแต่โขนแบบปัจจุบันเป็นของไทยแน่นอนเพราะไทยดัดแปลงจากดั้งเดิมและ หลังสรรค์ขึ้นมาซึ่งที่เขมรมีโขนลักษณะแบบเดียวกันได้เนื่องจากยุคต้นรัตนโกสินทร์นั้นราชสำนักไทยนี่แหละที่ส่งคนไปสอนการเล่นโขนแก่ราชสำนักเขมร ข้อที่เจ็ดเขาก็บอกว่าในความเป็นจริงศิลปะและวัฒนธรรมของเขมรนั้นเกือบจะสูญสิ้นไปหมดแล้วในยุค Killing Field อย่างที่เรารู้กันดีครับบรรดาปรมาจารย์ด้านศิลปะวัฒนธรรมของเขมรก็ไม่เหลือหลังจากเลิกสงครามกลางเมืองได้ก็ไทยนี่แหละช่วยส่งบรรดาครูศิลป์ต่างๆไปช่วยฟื้นให้เขมรจากนั้นเขมรก็เริ่มแว้งกัดด้วยการอ้างศิลปะต่างๆที่ไทยไปฟื้นให้ว่าเป็นของเขมรคนไทยขโมยเขมรไป ข้อแปดแม้แต่คนไทยถ้ามีชื่อเสียงโด่งดังและพอจะอ้างได้เขมรก็อ้างว่าเป็นคนเขมรแม้กระทั่งจาพนมก็อ้างว่าเป็นคนเขมรเพราะเกิดสุรินทร์ทั้งๆที่จาพนมยืนยันว่าตนเองเป็นชาวกุยซวยบัวขาวก็อีกคน เก้า มวยไทยเองเขมรก็พยายามจะอ้างว่าไม่ใช่ของไทยคราวก่อนก็อ้างหน้าด้านๆว่าในนครวัดมีการจารึกรูปแม่ไม้มวยไทยอยู่ดังนั้นเมื่อนครวัดเก่าแก่กว่าสุโขทัยก็ย่อมแปลว่ามวยไทยไม่ได้เกิดจากไม่ได้เกิดขึ้นจากคนไทยและบอกให้เปลี่ยนชื่อเรียกจากมวยไทยเป็นมวยสุวรรณภูมิอันหมายถึงมวยของทั้งอของคนของคนทั้งสุวรรณภูมิไม่ใช่มวยเฉพาะของคนไทยแต่คำกล่าวอ้างแบบเอาแต่ได้นี้ทั้งโลกไม่มีใครสนใจและจางหายไปกับสายลมจากนั้นเขมรเลยงัด <laughs> งัดมุกใหม่นะครับก็คือบกตมาเล่นแทนอ้างว่ามวยไทยลอกเลียนไปแต่ก็ไม่มีท่าทีว่าจะกระแสนี้จะจุดติด สิบ เรื่องขนาดก็คือเรื่องของแม่นาคพระโขนงนะครับขนาดแม่นาคพระโขนงหรือขุนช้างขุนแผนเขมรก็ยังอ้างว่าความจริงเป็นตำนานของเขมรเลย สิบเอ็ด ไม่พอนะครับตัวเลขไทยก็อ้างเลขไทยนะครับก็โดนอ้างเหมือนกันล่าสุดอ้างชุดพระราชทานอีกแล้วก็สิบสองอะไรที่เขมรอ้างว่าไทยไปไทยรับไปจากเขมรมันก็มีความเป็นไปได้เท่าๆกับว่าเขมรรับไปจากไทย ก็อย่างที่รู้นะครับเขาเคยเป็นประเทศราชเราก่อนดังนั้นเขาก็เคยมีลักษณะอะไรแบบนี้อ๋อแต่พอมันดูเก่าๆหน่อยเขาก็มาอ้างว่าเนี่ยของเขาก็มีนะไทยเอาไทยเอาไป <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ